สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ครูนะคะชื่อคุณครูณัฐนิชอาสานะคะ ชื่อเล่นชื่อครูชานะคะ สอนอยู่โรงเรียนบ้านเขาเทียมป่านะคะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนของครูนะคะ ในเรื่องมาเป็นเด็กดีกันเถอะ มีใครรู้บ้างไหมคะว่าเด็กดีต้องทำอะไรบ้าง เด็กดีนะคะจะต้องตื่นแต่เช้านะคะ เด็กดีต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ ตื่นนอนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องเก็บผ้าปูที่นอน พับผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่มาพับให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเด็กดีต้องทำอะไรรู้ไหมเอ่ย เด็กดีต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะ โดยนักเรียนต้องจำไว้เลยนะคะว่าตื่นนอนนักเรียนต้องแปรงฟันให้สะอาด หลังกินข้าวก็ต้องแปรงฟัน และก่อนนอนเลยนะคะ ที่สำคัญรู้ไหมคะว่าต้องแปรงฟันให้สะอาด ถ้านักเรียนลืมแปรงฟันนะคะ รู้ไหมคะว่าฟันของนักเรียนจะเป็นอะไร ฟันของหนูเนี่ยก็จะมีสีดำ แล้วก็จะมีหนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องแปรงฟันให้สะอาด จะได้มีฟันที่สวย เวลาไปยิ้มกับเพื่อนๆก็จะฟันสีขาว หลังจากนั้นรู้ไหมคะว่าเด็กดีต้องทำอะไร เด็กดีตื่นมาแล้วจะต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำด้วยตนเอง แปรงฟันด้วยตนเอง ถูสบู่ด้วยตนเอง อาบน้ำนักเรียนต้องอาบน้ำให้สะอาดนะคะ ไม่ใช่ห้าม ไม่ใช่อาบแต่น้ำนะ อย่าลืมถูสบู่ด้วย ที่สำคัญเลยต้องถูสบู่ หลังจากนั้นเด็กดีต้องแต่งตัวด้วยตนเอง อยู่บ้านนักเรียนต้องแต่งตัวด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้ว คุณครูก็จะให้หนูถอดรองเท้า เก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบได้ด้วยตนเองนะคะ มาเป็นเด็กดีกันเถอะ รู้ไหมคะเด็กดี ต่อไปคืออะไร เด็กดีต้องรู้จักล้างมือให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาอยู่กับครูที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะสอนนักเรียนนะคะ ล้างมือให้สะอาด โดยวิธีการล้างมือที่คุณครูจะสอนนะคะ มีถึงเจ็ดขั้นตอนด้วยกันเลยนะคะ เด็กดีข้อต่อไปรู้ไหมคะว่าเด็กดีต้องทำอะไร เด็กดีนะคะจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์ก็ต้องกินให้นักให้นักเรียนนะคะ กินให้ครบห้าหมู่ด้วยกันนะคะ ห้าหมู่มีอะไรบ้าง หมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นโปรตีน ก็เช่นเนื้อสัตว์ไข่ นมถั่วนะคะ หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต นักเรียนต้องกินข้าวนะคะ ห้ามกินขนมกินเล่นเด็ดขาดเลย หมู่ที่สามก็คือผัก เห็นไหมคะ เวลา เวลาคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวจะมีผักใบสีเขียว ห้ามเขี่ยทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องกินให้หมดเลย หมู่ที่สี่ก็คือผลไม้นะคะ นักเรียนต้อง กินผลไม้ที่มีประโยชน์ และหมู่สุดท้ายก็คือไขมันจากสัตว์หรือว่าไขมันดีนั่นเองนะคะ ห้ามกินลูกอม ขนมขบเคี้ยวก็ห้ามกินนะคะ ต้องกินข้าวแล้วก็ดื่มนมนะคะ นักเรียนจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เด็กดีข้อสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมเอ่ย เด็กดีข้อสุดท้ายก็คือเด็กดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน บางคนอาจจะยังกวาดขยะหรือว่าถูพื้นไม่เป็นใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ใครตอบครูได้บ้างคะว่างานบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้คืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 ใครคิดออกแล้วเอ่ย อ่ะ คุณครูจะบอกให้นะคะ เวลานักเรียนเล่นของเล่นเนี่ย เล่นเสร็จแล้วนักเรียนต้องรู้จักเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ มันเป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ ที่นักเรียนสามารถช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็อย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียน โดยฝึกอ่านกอไก่ฮอนกฮูกไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ใช่ไหมโควิด สิบเก้า นักเรียนต้อง ดูแลตนเองให้ดีนะคะ เวลาออกไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้เสมอเลยนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย